เหมยส่งค่ะเหมยส่งค่ะเหมยส่งพี่น้องเขากูก็ค่ะเนาะอืมในญากันก็หลายวันค่ะ เมื่อในมาญากันแทงกำค่ะพี่น้อง อืมมาในเสือเสือ ใหญ่ๆอินค่ะ มาค่ะมาค่ะกูก็เมื่อในมากิน ใส่หมูค่ะพี่น้องใส่หมูย่างแทงปองค่ะอ่าใส่หมูต้มค่ะพี่น้อง ใส่หมูต้มข้าวหอมค่ะเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มค่ะพี่น้อง กับข้าวเหนียวค่ะ เมื่อในได้ตั้งในหนึ่งข้าวเหนียวอินกันเนาะ อืมข้าวเหนียว มาค่ะมาพี่น้อง กินข้าวจ้ามันค่ะกูก็ ใส่หมูหนุ่มครับ ใส่หมูหนุ่มต้ม กับข้าวเหนียวครับ มียอดไม่กรอบครับพี่น้อง ยอดไม่กรอบ ส้มอ่อนๆ มาค่ะมาค่ะกูก็ค่ะ ตั้งข้าวเหนียวอุ่นๆใหม่ๆค่ะเนาะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่เนี่ยเป็นห้องพักอย่างครับพี่น้อง อืมคุณจักซื้อไงเนี่ย ใกล้ซื้อใกล้ซื้อมากินครับคุณจักซื้อ เผื่อคุณจักก็ คอมเมนต์ลัดมาของกันเนาะ เป็นห้องพักอย่าง กินรับได้กินดิบได้ เมื่อบนกินดิบเขาเนาะกินดิบแค่เนาะ ตั้งยอดไม่กรอกหนุ่มไหมครับพี่น้องมา กินข้าวจ้ำมันกูก็ค่ะ อืม ဢဝ်သႂ်ႇသႂ်ႇၼႂ်းႁေႃႇၼႆႉၶႃႈပီႈၼွင်ႉ จิ้มน้ำจิ้ม อืม เป็น เป็นแม่ครับพี่น้อง มาค่ะมาคุณก็ อืม อืม บ่ตกมืออีกฮะ ใส่หมูอ่อนใส่หมูอ่อน ใส่หมูอ่อนได้มั้ยจ้าพี่น้องใส่หมูหนุ่มเนาะ กำเดี๋ยวมากินใส่หมูอ่อนกันเนาะใส่หมูหนุ่มครับ ใส่หนุ่มครับ ယၢမ်ႈသိုဝ်ႉဢၼ်သႂ်ႇၵေႇမႃးႁဵတ်းတူၺ်း သႂ်ႇၵေႇၼႆႉ တေၵိၼ်ယၢပ်ႇဢိတ်းၶႃႈၼေႃႈ။ မၼ်းၶူမ်ၶႃႈပီႈၼွင်ႉ။ ဝႃႈသႂ်ႇၼုမ်ႇလႆႈ မၼ်းၶူမ်ၶႃႈ ၵိၼ်ငၢႆႈ။ ပေႃးၵူၼ်းမၵ်ႉၶူမ်လႄႈ ဢဝ်ဢၼ်ၵေႇမႃးၵိၼ်ၶႅမ်ႉဢႃႈ။ ဢိုမ်း ပေႃးမၵ်ႉၶူမ် ယၢမ်ႈသိုဝ်ႉမႃးၵိၼ်တူၺ်းပွၵ်ႈ သႂ်ႇၵေႇ ၵိၼ်ယၢပ်ႇၼႃႇၶႃႈ ၶူမ်။ ယွတ်ႈသူမ်ႈၵွၵ်ႇၶႃႈ။ ၽၵ်းၶဵဝ်ၶဵဝ်ၼုမ်ႇၼုမ်ႇ ၶႅမ်ႉၼႃႇၶႃႈပီႈၼွင်ႉ။ တင်းၶဝ်ႈၼဵဝ်ဢုၼ်ႇဢုၼ်ႇ။ ဢႅပ်ႇၶဝ်မႆႈသၢၼ်ၶႃႈပီႈၼွင်ႉ လၢႆးလၢႆးၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ဢိုမ်း။
อ๋อกินก็หมดนะครับพี่น้องกินก็เดียวเนาะ โอเคมาส่งกูก็ค่ะเนาะยินจมกูยินจมกูก็ที่เขามาต้วยมาปั่นแห้งค่ะจ่องไก่ยากกันแทงคลิปมาครับพี่น้องเตย้อนกว่ากินน้ำก่อนค่ะเนาะมาส่งกูก็ค่ะจ่องไก่ยากกันแห้งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปั่นแห้งใจพองค่ะเนาะมาส่งกูก็ค่ะมอนมอนจ่องไก่ยากกันแห้งค่ะบ๊ายบาย